สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลุงป้าอาวอาครูบาอาจารย์มิตรรักแฟนเพจที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ เสียงเจียวๆมาอีกแล้วพี่น้องจ้าเมื่อนี้ยายลินกสินำเรื่องเล่าวของเมียฝรั่งท่านหนึ่งจากสหรัฐอเมริกานะคะ พี่น้องค่ะเล่ามาทิ้งเรื่องเล่าวของเราไว้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นไอดอลของไผหลายๆคนที่กำลังล้มลุกคลุกคลานหรือว่ามีปัญหาชีวิตกับ สามี การใช้ชีวิตในต่างแดนเออในมุมแบบใดเราก็มาแบ่งปันไว้สั้นๆยายลินก็สินำออกมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังเรื่องราวของเราเป็นจังใดเฮาก็มาฟังกันเนาะค่ะเนาะยายลินกราบขอโทษเจ้าของคอมเมนต์ก่อนเด้อค่ะเด้อยายลินก็อ่า แปลออกมาจากภาษาอังกฤษแล้วอาจสิอ่านบ่ค่อยสละสลวยปานใดนะคะซึ่งคอมเมนต์ของคุณพี่ท่านนี้เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆนะคะยายลินก็แปลมาได้ฟังเว้าให้พี่ให้น้องฟังได้ประมาณนี้พี่น้องจ้าอ่าเราบอกว่าเราเอ่อเป็นสาวไทยคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่สหรัฐอเมริกาเป็นเวลาสี่สิบปี เออ มีครอบครัวอาศัยอยู่พุ่นเออเราก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ผ่านปัญหาการหย่าร้างผ่านปัญหาที่ ล้มลุกคลุกคลานเหมือน เจ้าของเรื่องเนื้อเรื่องหลายๆเรื่องที่ยายลินนำออกมาเว้าอยู่นี่เออเรื่องเล่าของฉันก็ค่อนข้างสิยาวแต่ว่าก็สิเว้าสั้นๆให้ฟังในส่วนหนึ่งพอได้เป็นสังเขปพอได้เป็นกำลังใจให้สายฝอหรือว่าเมียฝรั่งหลายๆท่านที่ประสบปัญหาชีวิตอยู่ณตอนนี้อืม เราบอกว่าฉันเป็นผู้หญิงที่ผ่านอะไรมามากมายเป็นภรรยาที่ดีมีธุรกิจที่ดีทำงานหนักมีลูกสามคนแล้วแต่งงานกับแฟนฝรั่งมาสิบห้าปี ค่ะ ชีวิต แต่งงานสิ้นสุดลง โดยที่เราบ่ได้อีหยังเลยแต่เราบ่ได้บอกนะคะว่าเกิดอีหยังขึ้นเราถึงบ่ได้อีหยังในจุดนั้นค่ะ ฉันแทบจะไม่ได้อะไรเลยไม่มีอะไรเลยนะคะสิ่งที่เราได้ติดตัวมานำหอบมานำก็คือลูกชายสามคนของเราเด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่ฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมา <coughs> อีกสิบห้าปีแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกสามคนฉันก็กำลังลำบากใจกับตัวเอง เราบอกว่า ชีวิต ที่ ต้องมาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวบ่มีผัวนี่ มันตกระกำลำบากมากๆที่ต้องหาเลี้ยงลูกนะตอนนั้นแต่ในความรู้สึกของเราที่เราอยากสื่อสารก็คือ Without men นะคะ ปราศจากผู้ชายเฮาสามารถมีความสุข มีความเซ็กซี่ ปราศจากสามีหรือว่าคน support เรานั้นนะคะ ค่ะ เราเซ็กซี่ที่สุด ถ้าไม่มีสามี ฉันใช้ชีวิตได้ดีกว่ากับลูกชายทั้งสามคน ฉันทำงานหนักและมีความสุขโดยไม่มีเวลาให้ใครเลยข่อยบ่มีเวลาให้ผู้ใดเลยยายลินเอ้ยมีแค่กับลูกชายของฉันเท่านั้น พวกเขาทำได้ดีมากๆ เรียนเก่ง คือมีความภาคภูมิใจในลูกชายทั้งสามคน ด้วยลำแข้งของเราที่เราเลี้ยงลูกทั้งสามคนมาด้วยลำพังนะคะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ พี่น้องคะ ตอนนี้พี่น้องฮู้บ่ตอนนี้ค่ะ ลูกเราเป็นอีหยังอยู่ในสหรัฐอเมริกานะคะค่ะ ฟังยาวๆไปนำกันพี่น้องคะ ตอนนี้พวกเขามีงานที่ดีทำในการทำงานทั่วโลกและพวกเขาก็พาฉันออกไปดูโลกภายนอกค่ะ หลังจากลูกชายได้ประสบความสำเร็จทางด้านการศึกษาหน้าที่การงานเขาก็พาแม่ของเขานี่ไปเที่ยวทั่วโลกให้เห็นอันนั้นอันนี้นะคะสำหรับการเดินทางเจ็ดประเทศในระยะเวลาสองปี ฉันเพิ่งกลับมาจากลอนดอนพร้อมลูกชายสามคนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองยายลิน เพราะว่าเพื่อนของเขาได้แต่งงานในเมืองชนบทที่ห่างจากลอนดอนประมาณสามชั่วโมงลูกชายของฉันน่ะหอบหิ้วฉันไปลอนดอนไปอังกฤษนำฉันก็เลยได้เห็นหมองหันหมองนี่ส่วนอีกลูกชายผู้หนึ่งของฉันนั่นทำงานอยู่ประเทศเยอรมนีแล้วก็อีกคนทำงานอยู่ที่วอชิงตันดีซีเป็นทำงานในหน่วยงานรัฐบาลของวอชิงตันดีซีนะคะ ซึ่งลูกชายคนโตทำงานด้านการตลาดทางการเงินหลังจากผ่านไป สิบสี่ ปีที่ฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนี่ เออ ลูกของฉันบอกว่า แม่เจ้าก็ให้โอกาสเปิดใจมีคนรักอีกสักครั้งแน่ว่าสั่นผู้ลูกว่านะอืม ลูกอยากให้แม่มีความสุขเห็นแม่ตกระกำลำบากเลี้ยงพวกเขามาทั้งสามคนจนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็ชีวิตบัดนี้ลูกก็อยากเห็นผู้เป็นแม่นี่มีความสุข เออ ลูกบอกให้แม่เปิดใจรักพบคนดีอีกครั้งแล้วว่า อืม เราก็เลยได้ตัดสินใจเปิดใจต้อนรับบุคคลผู้หนึ่งเข้ามาในชีวิตของเราค่ะ เราบอกว่าฉันได้แต่งงานใหม่กับสามีที่ดี และเป็นคนดีมากๆ และลูกชายทั้งสามคนของฉันก็รักเขาเหมือนที่พวกเขาเอ่อเหมือน เขาเป็นพ่อของตัวเองอืมเรื่องสั้นของฉันก็มีมาฝากเพียงแค่นี้ก็ขอส่งกำลังใจให้สายฝอให้คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวให้เมียฝรั่งทุกๆท่านที่ล้มลุกคลุกคลานอยู่ณตอนนี้ พบ เส้นทาง อย่างมีความสุขเหมือนชีวิตของดิฉันนะคะค่ะนี่คือเรื่องเล่าของคุณพี่เมียฝรั่งท่านหนึ่งจากสหรัฐอเมริกาเรามาแบ่งปันไว้ในคอมเมนต์ของยายลินในคลิปก่อนๆพูนพี่น้องจ๋า ค่ะชื่นชมยินดีในความเข้มแข็งของคุณแม่ท่านนี้กัดฟันเลี้ยงลูกเพียงลำพังมากกว่าสิบสี่ปีนะคะจนว่าลูกเราได้เรียนจบจนมีหน้าที่การงานก็ว่าง่ายๆคือประสบความสำเร็จนะคะ คนเฮานี่กว่าสิประสบความสำเร็จในมื้อนี้นะคะบ่ว่าสิเป็นกรณีเลี้ยงลูกเองก็ดีหรือว่าสู้ชีวิตเพียงลำพังก็ดี ทุกอย่างแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานแล้วก็น้ำตาความผิดหวังนะคะสิ่งเหล่านั้นเฮาผ่านสิ่งเหล่านั้นมาเฮาจังค่อยมาประสบความโชคดีในบั้นปลายนะคะซึ่งยายลินก็ยินดีหลายๆกับอ่าเมียฝรั่งท่านนี้คุณพี่ท่านนี้นะคะที่มาแบ่งปันเรื่องเล่าวดีๆไว้ในอ่าคอมเมนต์ให้ยายลินได้นำมาอ่านเพื่อสร้างกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจดีๆให้เมียฝรั่งหลายๆท่านที่ตกระกำลำบากอยู่ณตอนนี้นะคะชีวิตของเราผ่านจุดนั้นมาได้ทุกๆคนก็ต้องผ่านไปได้เช่นกันแต่ว่าเวลาจะเป็นสิ่งที่เยียวยาแผลใจของเราเวลาจะคือคำตอบให้ชีวิตของเรานะคะพี่น้องคะดังนั้นแล้วเมียฝรั่งหลายๆท่านที่ ประสบปัญหาชีวิตในต่างแดนณตอนนี้กะ ให้มีความเข้มแข็งแล้วก็สร้างพลังบวกให้เจ้าของอยู่เสมอมุ่งมั่นกับหน้าที่การงานที่เฮามีเก็บหอมรอมริบเก็บออมเอานะคะหรือว่ามีลูกกะเลี้ยงลูกไปให้ได้ดีที่สุดเท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้เยลินนี่ก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะแต่กับพยายามทำหน้าที่ให้ได้ดีที่สุดเท่าที่สิเฮ็ดได้นะคะพี่น้องคะค่ะก็จงชื่นชมยินดีในความเข้มแข็งของตัวเองจงชื่นชมตัวเองว่าเราก้าวผ่านปัญหาต่างๆมาได้อย่างไรนะคะมองอดีตให้เป็นครูให้เป็นแรงผลักดันให้เราได้มีพละกำลังใจกำลังกายที่เข้มแข็งที่จะต่อสู้ก้าวผ่านพ้นวิกฤตชีวิตต่างๆนั้นไปได้ด้วยหัวใจที่ เข้มแข็งเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบุญขอบคุณสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่เข้ามารับชมแล้วก็มาส่งเรื่องเล่าวดีๆคอมเมนต์ดีๆให้ยายลินได้นำออกมาเว้าใน บางส่วนนะคะค่ะผู้ใดที่อยากสิแชร์เรื่องเล่าชีวิตเจ้าของว่าผ่านวิกฤตชีวิตมาได้จังใดเชิญลงในคอมเมนต์ในแต่ละคลิปที่คุณรับฟังแล้วนะคะถ้าคุณคิดว่าเรื่องราวของคุณเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจที่ดีเป็นพลังบวกที่ดีให้แก่สายฝอทุกๆท่านเมียฝรั่งทุกๆท่านเชิญนะคะเชิญลงในคอมเมนต์ให้ยายลินได้อ่านให้เพื่อนๆได้อ่านแล้วยายลินสีนำออกมาเว้าออกอากาศเพื่อเสริมพลังกายพลังใจให้ เมียฝรั่งหลายๆท่านได้มีกำลังแรงใจว่าชีวิตของคุณไม่ได้เจอแต่สิ่งแย่ๆเสมอไปนะคะสิ่งดีๆก็ยังรอคอยให้เฮาได้พบได้พ้ออยู่เสมอๆค่ะบ่ว่าพี่ๆเพื่อนๆ น้องนุ่งไม่สายฝอก็ดี ประสบปัญหาแนวใดอยู่ก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเด้อค่ะเด้อมีสติมีปัญญาแก้ไขปัญหาชีวิตของเราไปได้ด้วยดีผ่านไปได้ด้วยดีพบความสุขเหมือนเช่นมาดามท่านนี้นะคะขอบคุณทุกเรื่องราวที่มาฝากไว้ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อท้ายนี้ก็หวังว่าพี่ว่าน้องสิรับชมมาจนจบนะคะดูแลสุขภาพด้วยเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะพ้อกันใหม่บ๊ายบาย